อร่อยเวอร์โดยอลิสอะตอม เสนอตอนสตรอเบอรี่สมูทตี้
สวัสดีค่ะพี่อลิสวันนี้มาทำอะไรคะ
วันนี้หนูจะมาทำสตรอเบอรี่สมูทตี้ให้ทุกคนได้ชิมกันค่ะ มีสตรอเบอรี่ นมข้นหวาน นมจืด โยเกิร์ตอันนี้เป็นแบบรสจืด แล้วก็ น้ำหวานเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่ เกลือป่น แล้วก็น้ำแข็ง ดูส่วนผสมอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำกันนะคะ เริ่มแรกใส่สตรอเบอรี่ 6-7 ผล
หลังจากนั้นใส่อะไรต่อคะ
เราจะมาใส่ นมข้นหวานกันนะคะ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ
หนึ่งแล้วนะคะ
2 ตอนนี้จะทำช้อนที่ 2 แล้วนะคะ
เอ ช้อนที่สามใช่ไหมคะ
ค่ะ
หลังจากนั้นใส่อะไรต่อคะ
ใส่นมข้นจืดค่ะ 3 ช้อนเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ต่อจากนั้นเราจะมาใส่โยเกิร์ตกันนะคะ เหมือนเดิมเลย 3 ช้อน เสร็จแล้วใส่น้ำหวานนะคะ เหมือนเดิมค่ะ 3 ช้อน
อืม หนึ่ง
2 3นั้นเราจะใส่เกลือป่นแล้วก็น้ำแข็งนะคะ ใส่เกลือป่นเล็กน้อยนะ แค่นี้พอนะคะ หลังจากนั้นใส่น้ำแข็ง 22 ออยนะคะ อุ้ย หลังจากนั้นเราก็จะมาปั่นกันนะคะ หนูจะมาปั่นแล้วนะคะ ตอนแรกให้เริ่มจาก1ก่อนนะคะ พอสักพักหนึ่งค่อยเปิดออกมาแล้วเอาทัพพีไปคนนะคะ
เป็นไงคะเข้ากันดีไหมคะ
หน้าตาน่ากินไหมคะทุกคน
โอเคคนให้เข้ากันใช่ไหมคะแล้วก็ปั่นต่อใช่ไหมคะ
ค่ะ จากปิดเราจะปรับเพิ่มขึ้นกว่าเดิมเป็น2นะคะ โอเคแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปิดเครื่องกันนะคะ ค่ะ
พี่ตอมชิมซิอร่อยไหมครับ
ลองชิมดูไหมคะ อร่อยมากเลยค่ะ ฝากกดติดตามหนูด้วยนะคะเพื่อนๆ ที่ Channel Aris&Atom Can Do It นะคะ